อันอันนี้จิขอถามอีกเทื่อนึงอันแบบว่าเข้าเพิ่นแบบว่าเพิ่นว่าเจ้าเข้าเพิ่นเรื่อยบ่จังอันเพิ่นว่าผีเจ้าเข้าเพิ่นเรื่อยบ่เพิ่นจังไล่เจ้า
เพิ่นเมื่อยเพิ่นเจ็บหัวมัวตานั่นแหละ
อ
เจ็
ืม
อืม
บหัวแบบบ่รอได้เดดเพิ่นก็ว่าโลแล้วป๊อบไม่เท่าเอ๊
โอ
โอ
มันเป็น้แนว้นั้นลูกเอ้ย
บ่
ความจริงแล้วแม่ก็บ่ได้เฮียนหยัง
อืม
อื ม
เอา
แบบว่าเพิ่นรู้สึกแบบอ่าเจ็บหัวปวดหัวเพิ่นเองนะเบ้าว่าเจ้ารถ
เว้าโลดบ่ได้แล่นมาสักเทื่อเดือนของแม่นี่ก็บ่ได้แล่นมา
อ๋อ
คนน่ะอยู่เฮือนไกลพุ่นอัน
สักเทื่อ เฮือนไกลอยู่นอกพุ่นพุ่นพุ่น
หากบ่ได้แล่นมาเฮือนเจ้าน่ะ
บ่
อ
ไม่แต่ว่าปอบไม่เท่าเอ๊ะปอบไม่เท่าเอ๊ะ
ืม
เว้าอยู่หันเรื่อยๆ
เบ้าแต่ความเก่า
ว่าแต่ความเก่านั้น
เจ็บหน่อยหนึ่งก็พอไม่เท่าเอ๊ะ
เอาเรามาเอิ้นนะ
อ
อืมื
ม
ไปผัดที่มีหยังขึ้นเฮาปะโลขึ้นไปหัวแอใช่แล้ว
สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเพียงเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกครั้งหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกะอยู่ทางบ้านทางเฮือนของอันอ่าเมตู้เอพี่น้องเนาะเพิ่นขอความช่วยเหลือจากทีมงานเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาอยู่บ้านดงหมากแงวเพิ่นว่าเนาะก็คือว่า ถึกอ่าคือในเคสก่อนๆนั่นแหละพี่น้องถึกทางอันชาวบ้านหาเรื่องว่า มันบ่บ่ดีเป็นแนวบ่ดีมันหยังจังซั่นจังซี่หั้นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยไล่มาแล้วก็บัดนี้เราสิเข้ามาถามเรื่องราวหรือว่ารายละเอียดจากตู้เพิ่นพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งมาชมโอ้อืมทีมงานแล้วจะขึ้นไปทักทายด้วยว่าถามข่าวแม่ตู้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเออจังไดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เนาะอ่าสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
ดี
โดย
เป็นหยัง
อ่า
ดีสบาย
เยี่ยมมายามแม่ตู้ก่อนอืม
ตู้ก็เป็นไออยู่แอะ
เป็นไอบ่อืม
เป็นไอเป็นไข้หาพอดีลูกเอ้ย
บ่
สบายดีเด้อแม่ตู้
สบายดีลูก
เออแม่ตู้อยู่กับไผอันนี้
อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
อยู่ผู้เดียว
แม่น
โอ้โดยโดยเฮาสินะถามชื่อเสียงเรียงนามเจ้าอีกก่อนเจ้าชื่อว่านั่นไหนก็ไม่ตุ
เท่าเอ
แม่เฒ่าเอ
เลย
โอ้แม่เฒ่า
อ่าเป็นอะไรคือว่าอะไรอยู่ผู้เดียว
ดูแลลูกผัวก็บ่มานำ
ลูกผัวบ่มานำ
ลูกผัวบ่มานำลูกผัว
เจ้ามาเจ้าอันเจ้ามาอยู่นี่อันแต่โดนบ่
โอ้ห้าปีหกสี่ปีห้าปีนี่เท่าไหร่
ห้าปี
อืม
โอ้
อ๋
ที่แรกก็อยู่พุ่นแล้วอยู่ดินเขาดองบัดนี้ดองละเพิ่นให้นี้เพิ่นอยากเฮ็ดห่อเฮ็ดสวนลูกเอ้ย
อ อืม
อื
โดย
ดอกผิดเร็ว
จัก
ม
กัน
ปีได้ไม่ตู้นี่
อายุ
เจ็ดสิบปลายแล้วได้
เจ็ดสิบปลายปีอยู่ผู้เดียว
อืม
เลย
เคยอันมีลูกจักคน
มีลูก
ลูกเจ้านะ
บ่มีอะนะ
เจ้าบ่มีลูกจักคนนะบ่
เอาลูกผัวเลี้ยงลูกผัว
อ๋อ
อ๋อลูกเจ้าเองนี่บ่มี
มีเข้าไปมาเลยแต่น้อยๆพุ่นเข้าไปปะลูกสองคนหนึ่ง
ไปใช้ เขาไปใช้นะ
ไปจักไปเลยบ่เห็นกินบ่เห็น
อืม
บ่ดักบ่ยินข่าวแบบว่าเว้าว่าบ่มีใช่ปะ
อืมื
อ มหากหากบ่จักบ่ได้เท้าเที่ยวหากันเลย
อยู่ บ่ ลูกก็บ่เท้าหาแม่แม่ก็บ่ได้เท้าหาลูกอยู่ตามสบายนั่นนี่แล้ว
อืม มาอยู่นี่สี่ห้าปีแล้ว
โดย
เจ้าไปเอ่อในได้ไผจะหาเลี้ยงเจ้าหาอยู่หากิน
น้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละลูกกินน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แล้ว
อืม
อืม
เอ้ยเอ้ยน้องลูกหลานหมู่นี่แล้วเขากินอะไรง่ายกะเขาเจ้าหนึ่งเจ้ามาชงเฮ้อ
อ่า โดย
อยากได้กิน
บัดพัวพัวน่ะเพิ่นอยู่บ้านไหน ตัว
บ้านนาแดน
บ้านนาแดง
บ้านให้นาแดนพูน
นาแดน
นี่
ทางอ่าคุกบ้านให้นาแดนบ่ยินข่าวบ่ได้เจ้าบ่ฮู้
อืม
อยู่พุ่นล่ะ
บ้านหาดนาแดน
ทางแขวงขมวนพุ่น
โอ
อืม้
เมืองยมราช
อืมโดย
โดยโดย
บัดนี้แหละเพิ่นนั่นอ่าชาวบ้านบ่คือว่าแนวใดเพิ่นหาเรื่องว่าแนวใดเป็นแนวใด
ลูก ลูกผัว
ลูก ลูก
เลี้ยงใหญ่แล้วลูกผัวบัดนี่ลูก
ลูกผัวมีจักคน
ลูกผัว
ลูกผัวสี่คน
สี่คนสี่คนน่ะเจ้าเป็นคนเลี้ยงได้บ่
แม่นแต่อายุเจ็ดแปดปีก็นอนมาเลี้ยงนะลูก
อืม
อืม
เออบาดนี่แหละมัน ใหญ่แล้วเลยมาที่แรกทำมารีบจะมาที่แรกผ้าชามชามผืนนะเฮือนนั่นลูกสองคนสี่คนนั่นผู้ละสองคนต่อผืน
เลย
ขน้อยกับผัวนี่สองคนต่อผืนความ
อืม
เลย
อืม
ถูกความหั่งมาอยู่น้ำผัวได้ชาวปลายปีได้เอาผัวนี่
อืม อืม
อืม
เช้ากว่าปีผู้อยู่นำกันมา
แม่นแหละ บัดนี้ชุดท้ายแล้วลูกว่าว่าอีแม่นี่เป็นปอบบ้านเมืองเอ้ยไล่ลาวนี้ซา
อ้าว
เครื่องพอเต็มเฮือนแล้วเฮือนเขาน้อยก็ใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งไหน
ลูกเป็น อยู่พุ่นนะ
แม่นเลย
แล้วเพิ่นเอาหยังให้เจ้าบัด
บ่มีหยังเด้ผ่าพื้นหนึ่งในหัวเจ้า
หานี่นะ
อ๋ออันนี้บ่เพิ่นให้
นั่นละน่าก็ขอ
เอาผ้าให้ปืนเดียว
แต่พื้นนี่แหละลูกสาวให้นะไล่ชงให้แม่นี้ เท่านั้น
อืมแบบนี้เครื่องของก็ที่กระจอกนี่มา
มาพี่น่ะหาเงินได้รับจ้างระบายเลยชื่อลูกเอ้ยช่วยพ่อ
อืมมาสู่เอาเนาะ มาสู่เอาวัดไฟ
หา
แม่น
นี่เจ้าขอต่อน้ำเพิ่นบ่คือว่าในใด
ต่อเงินให้
อ๋อ
หน่อยเสียเอาค่าไฟก็เลย
อืม
โดย
อืมอืม
ต่อเฮือนอัน อ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่นแล้ว
อืม
ตกแท้ใด
โดย
เจ้าเสียค่า
ช่วย
มา
ไฟ
ย่อกะมาขึ้น
ตู้เย็นได้ใช่ไหมตู้เย็นไผซื้อ
ตู้เย็นของร้านเช้านี่เด้
เฮือนใกล้ร้านเช้านี่เป็นดานแบบไร
ขึ้นไป ร้านมาแคบมาคานนี่แหละแต่คนเห็ดคนนำกัน
โอ
มั้นละบ่มีผัวปะผัวแล้วละไปไทยละขอมาผักนะนี้
อืม
อ๋อเขาเจ้าไปไทยแต่เขามาฝากไว้น้ำ
เขาเอาของมาฝาก
โดย
เจ้า
โดย
อื
อ
มื
ม
หากเจ้าใช่เด้อไม่เท่าเด้อจักปีใดเท่าคอยมา
มาชาวบ้านน่ะคือว่าชื่อเชื่อแท้ถ้าเขาว่าเจ้าเป็นปอบบัด
แม่น
จังหวะกะลูกเว้าเขาก็เชื่อเลยลูกเอ้ยออกแต่ลูกเจ้าของออกแต่ผัวเจ้าของ
อ๋อทั้งลูกทั้งผัว
อืม
คันแม่นว่าผัวนี่บ่ ใช้ไล่คอยนี่มันต้องให้เครื่องของคอยช่างแต่ผ่านมานำกันนั่นนะ
อืม
อื ม
อันนี้ผัวก็บ่ให้หยังผ้าพื้นหนึ่งก็ได้ขอเอา
อ
พริกตรงนั้นื
อืม
ม
หม้อแกงหน่วยหนึ่งก็ได้ขอเอา
ผัวก็เว้าคือกันเดี๋ยวนี้น่ะ
เออก็สิเว้าหาแล้วเราก็เว้าว่าเจ้าไปช้าคอยแล้วบ่ไปนำ
อืม
เจ้าไปอยู่ไสก็แล้วแต่เจ้า
อืม
อืม
นั่นนะ
ปกติคำคำว่าลูกเว้าผัวมานำก็ยังสิดีใจอีกแบบนึงเนาะแม่ตู้เนาะ
อันแล้ว
อืม
บ้านเมืองเมื่อกี้นี้เจ้ามาบ่ไม่เท่าเอ้ยฮือคอยบ่มาแล้วมากับผัวคอยทิ่มแล้ว
อืม
มาให้คอยอยู่น้ำไผคอยอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองแต่พุ่นแล้ว
อืม
อืม
ให้เอ้ยน้องกับเพื่อนกับบ่ได้ป้าได้ทิ่มชำอ้ายชำน้องและล้านนั่นนี่แหละผู้ชำนี่แหละ
อื ม
งม
อืมอืมอืม
อยู่แต่พุ่นเหมือนไรนี้เพิ่นไปปลูกเฮือนมาให้อยู่กว่าฮอดลูกกว่าฮอดผัว
อื ม
อืม
บ่
อันลูกหลานนี่จบ
เออ
ข้าวนำความกินก็กินน้ำเพิ่นนั่นแหละลูกมีแหละเพิ่นเอาให้
อืม อ
อืมื
ม
ถ้วยเทียบโลปอง
อืม
เทื่อท่านก็ไปซื้อ คำเฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วลูกเอ้ย
อืม
อืม
แม่นแม่นแม่นเฒ่าแล้วเนาะเจ็ดสิบปลายแล้วเนาะ
เจ็ดสิบสามปีนี้แล้ว
อืม
เจ็ดสิบกว่าปี
ไม่หน่อยได้ เพราะว่าคนแข็งแรงแน่น้อยนึงขน้อยก็ดีนะพื้นรัวผัวเมียนะแบกเอาเองนั่น
โดย อืม
บ่ได้มันว่าชื่อแรกมือ
ไป ไปแบ่งเอามาไป
แบกไปป่าอะไรแบกมา
โอ
แต่ป้าได้แบกมาไว้
้
หัว
แต่ละร่นสองเทอละลำสองลำเนาะ
แม่นเลย
บ่ได้มีคนอยู่บ่แม่เฮือนนี่
บ่มีได้ เขาเจ้านี้แล้วเขาเจ้าชื่อดินแล้วเขาเจ้านี้แล้วจุมาอยู่นี้นะ
อืม อืม
หัวชวนนี่ก็ลักหัวไปก็แบกมา จะได้ชวนคือหมู
อืม
อืมอืม
อืม
แม่มันบ่แม่นคนคอกระติกกระต้อยเฮาอายหมู
อืม
อันนี้บัตรดินอันนี้น่ะของไผซะ
ดินไผนี่
ดินคุณแม่
อื
ดินรวม
ม
ดินรวม
อืม
เพราะว่าแพ้เข้ามาขออยู่เพื่อนผูกกระชังละเขาเพิ่นบ่ให้อยู่อันนี้ละกระชังหลายลูกบ่มีผัวบ่มีลูกเอ้ย
อืม
ให้คอยไปอยู่ที่ใดครูเอ้ยขอให้คอยแหน่เบิ่งคอยแหน่ละครูนี่ขอให้
อืม อ
เพิ่นืว่าผู้ใดไม่เท่าเอนั่นแหละเราให้เหาะให้หอบอยู่เพิ่นให้นี่จะดินเพิ่น
ม อืม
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 เราให้แต่แท้ใดว่าเราทุกข์แต่แท้ใด
อืม
อืม
จนว่าทำว่าสิโจมเครื่องลงนี้แต่เฮือนเออคันว่าท่านหายเพิ่นอยู่ช้า
โดย
เออ บ่ให้อันนั้นอันนี้ดอกื
อ ม
คันว่าหันขัดสมมุติเราหมดบุญไปกับบ่ให้เสียงัวเสียควายบ่ให้ล้างบ้านล้างเมืองเราบ่มีหยัง
บัดอันผัวก็ แบบว่านั่นน่ะแบบว่า เพิ่นก็เชื่อลูกเพิ่นของแนวบ่แม่นลูกเฮาเนาะ
เออก็แม่นเด้อลูกเอ้ยไปตามกรรมตามเวรแม่นี่ก็ดี
อืม
อยู่ไปในนี่แหละอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละเฮ็ดอะไร
ตอนนี้เพิ่นก็เฒ่าแล้วยังเฒ่า
เท่าแล้วเราก็มันก็เข้าเจ็ดสิบแล้วเท่า
แต่กี้ เจ็ดสิบปลายคือกันเนาะ
อยากมานำแม่เมื่อกี้นี่นั่นค่ะคันคอยเมื่อนำเจ้าเอาบ่
คำบ่ ผัวนะ
คอยก็ว่าโอ้ยบ่เอาแล้วเท่าแล้ว
อืมอืม
ไปยังเมื่อเวลาคอยชั่ว ชิ้นพื้นนึงเจ้าก็บ่ให้คอยชิ้นค่าเนื้อเชื่อค่าคิงคอยลงตะเฮือนเจ้านี่ มันนี่บ้านเมืองปกห่อไอ้เอ้ยน้องเพื่อนช่วยพวกนี้เบิ่งก็ คอยพอได้นุ่งได้ถือแล้ว มานำคอยอายเจ้าผัวเอ้ย คอยเอาเจ้าบ่ได้
เอาเจ้าเมื่อหยังอ่ะนะแม่
เมื่อกินดองลูกหลาน
อืม
หลานลูกเอ้ย
อืม
เพิ่นให้เมื่อเด้มาหลายปีแล้วบ่ทันได้เมื่อรอจักเทื่อ
อืม
บัดนี้เพิ่นให้เมื่อเมื่อน่ะเพิ่นก็
บัดนี้อันให้หน้าตะกร้ามูลมั่งมายังของเจ้าอยู่พุ่นบ่ได้มีบ่
เฮ็ดมีหยัง
บ่
เอ้ยเอ้ยน้องเอาหมดเลย
อืม
มีหยังได้เพิ่นเอามาแล้วลูกเอ้ย
อืม
หน้าอะไรมีแล้วแต่บ้านเก่าเมืองเดิมพุ่น
อืม
หากเพิ่นเอามาแล้วเอ้ยเอามาแล้ว
อืม
แม่บ่มีหยังมันมาแต่โตแล้วมาพี่นั่น
เลย
ถูกหลายอย่างว่า
อืม
มีไผเปรียบเคยว่านะดงแงวนี่คอยนี่คือว่าถูกกว่าหมู่แท้ลูกเอ้ยลูกก็บ่มีผัวก็บ่มี
อืม
จะใช้แต่บ้านแต่เมืองขึ้นไปขึ้นมาเมืองก็ให้
ไผจะหาข้าวชงตอนคู่มื้อนี่ อาศัยคนใกล้นี้
คนไกลคนทัดชง
ก็มื้อนี้ล่ะ
อืม
พร้อมแอมมื้อนี้ล่ะเขาได้เขามาชง
อืม
ก็โลสองโลเถอะสามโลสี่โล
อืม หนูป้าบ่ถิ่มกันเนาะ
สาธุยังว่าลูกผัวทิ่ม ลูกเต้าทิ่มบ้านเมืองทิ่มมาพี่กับ
อืม
อืม
เพื่อนก็ยังหักยังเพลงก็สาธุได้กินขน้อยเว้าลูกเอ้ยทุกแท้
อืม ห้าปีเนาะที่เจ้ามาอยู่บ้านนี้เนาะ
แม่นแหละ
อืม
ทุกแท้ใด
อืม
บางมื้อนี่เงินซื้อแป้งนัวก็บ่มีได้เฮาหาพี่ช้างลูกเอ้ยเฒ่าแล้ว
เอ
อืม
เออ
อ
ลูกหลานบ่ยื่นก็บ่ได้กิน
เลย
โดย ๆ
หอนบ่แพะหมูเอาเห็นหอนไม่อยู่โอ้ยเขาให้จะไปทุกไปก็ได้กินเขาแบ่งมา
อื
ได้กิน
ม
ได้กินนำเขาเนาะ
เออบ่ได้ประมาทอาทานลูกเอ้ยกินน้ำเพิ่น
โดย ๆ
น้ำบ้านน้ำเมืองคนนั้นยื่นคนนี้ยื่นคันบ่ตายแห้งก็น้อยนี่ลูกเอ้ยมีหยัง
อืม
ไปถูกได้ใดนายบ้านเพิ่นก็เบิ่งแยงอยู่
อืม
เอาอยู่ก็อยู่ไม่เจ้าเอ้ยกันเขามาอยู่แต่แท้แล้วมาอยู่แต่ดินทุกคอยพี่นายบ้านเพชรน้อยเพิ่นบ่อยากไปลูกเอ้ย
อยู่พุ่นน่ะบ่
แม่น
อ๋อ
อืม
แล้วบ่อยากไปขออยู่นำนี้กันเพิ่นมาอยู่ต้องไป
ถ้าเพิ่นบ่ให้อยู่นี่ยังไป อ๋อ
อันนี้ถ้าเพิ่นให้อยู่แล้วก็อยู่ไปเจ้าก่อน
อืมโยไปอยู่บางไม้ก็เพื่อสิได้เฮือนซำนี้เจ้าสิเอาอยู่
เพิ่นก็ โอ้ย อันนี้กับเพื่อนเอื้อยน้อง
แม่น
แก้วดองนั่นแหละปุ๊กให้นานไม่เฮือนเพิ่นนี่แหละเพิ่นให้ช้างกะชีนี่มื้อนี้ของเพิ่นทั้งหมด
อืม
อื
บัดนี้แหละเพิ่นจักจังให้คอได้แม่ก็บ่จักเพิ่นว่าว่ายับง่ายใช่ช่วยออกซาดองเอ้ย
ม
เฮือนชานนี่เขาก็มอบให้เจ้า ดินดอนตอนหญ้าเลยมันขัดมันห้อมเมืองขัดวัดห้อมเจ้าขออยากเห็นหัวเห็ดสวน
อืม อืม
แต่เจ้ายับง่ายใช่ช่วยออกซา
อืม
ตาชนะ
เออ
ก็เลยมาย้ายมาอยู่นี่
แล้วย้ายมาอยู่นี้เพิ่นก็ให้อยู่เอาอยู่โลด ยังดีใจได้แม่นี่แต่ ตะกี้โยงให้โยน้ำตาจะเป็นหักและถามในบ้านเพชรนั่นในบ้านเพชร
อืม
เพิ่นอยู่นี่บ่อนเจ้าของเฮือนเจ้าของดินเพิ่นเพิ่นอยู่ไส
อยู่เวียงจันทน์พุ่น
โอ
อ๋อ
้
คุณแม่นี่โทรกับครูชำนี่โทร
อื
เป็นอยู่เวียงจันทน์พุ่นของดินแม่บุญเพ่งอะนี่
ม อืม
อ๋อ
เจ้าก็อาศัยอยู่ของเพิ่นเนาะ
โอ้สาธุอย่างว่า
ดีแล้วเพิ่นยังอาศัยแบบมาเฮา
ยัง
ให้อยู่
อันยังอาศัยให้เพิ่นให้อยู่เนาะ
มันยังให้อยู่ยังมีผู้ปกฉันเว้าในนั้นฉันยังมีผู้เก็บ
อืม
คันว่ามันอยู่นี่ก็ไม่ได้อยู่จักที่อยู่ใช่แล้ว
อืม
ลังเล่าหมูเท่านั้นนะคนน้อยนี่มันชุดแล้วชุดแล้วได้บ่มีทางไปแล้วแม่นี่
อืม
อืม
ลูกเอ้ย ชุดแล้วเท่าเข้าไปนับมือแล้วมันบ่คือเก่าแล้วเนาะแหงเฮาเว้า
อืม
เฮ็ดเวียกหยังได้ ขอหลาน ลูกนะเช้านะมาอยู่นำเพิ่นกับบ่มา
อืม
ยันทุกข์อยู่นำเจ้า ยาแม่ก็เลย
จำเป็นต้องอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวกินคนเดียวข้ามาเขาหนึ่งมาให้เขานะ
อืม
เอาหนึ่ง
คันเรา คันเรามีก็นึ่งกินเองบ่
คันว่าเพื่อเพิ่นเอาข้าวสารนะเขาก็หนึ่งกินเอง
อ๋อ
อะไรเพิ่นว่าโอ้หมดวันได้ชีเขาเจ้าก็นึ่งมาให้ สาธุน้อยว่ามีผู้เบิ่งผู้
อืม
ยังพอได้กินแรงกินง่าย
บ่ขาดแรงบ่ขาดง่ายเนาะ
ขาดแต่บ่ทันได้ขาดลูกเอ้ยทุกข์จะได้ได้แม่ทุกข์จนบ่มีบ่อนเมียนอะไรได้
เจ้า
แต่พอบ่คิดได้เลย
ๆ
พออยู่กันคิดแล้วบ่กินฮอดเขาบางมือหันมันทุกข์หลาย
อื ม
อืม
เออคันบ่คิดแล้วใครแน่
อืม
เจ็บเป็นนี่แล้วมันขมังหลายล้านนี่แหละมันนอนนำ
อืม
พอได้เบิ่งเนาะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย
พอได้เบิ่ง ร้านนี่แหละมางมซื้อหืดซื้อยาเจ้ามีบ่เงินไม่เท่าบ่มีเขาซื้อมาให้
อื
สาธุเทวุฒบาดายังมีผู้ช่วยลูกเอ้ยทุกข์เลย
ม ตอนนี้ก็ยังแข็งแรงคือเก่าหรือว่าแบบเจ็บออด ๆ แอด ๆ อยู่
เจ็บอยู่หาก็ดี
อ๋อ
ก็นั่นก็บ่เป็นหยังดอกหาก็ดีมือวัดนี่นา
อืม
บ้านเมืองก็ไข่หมดบ้านหมดเมืองบ่เป็นหยังดอกดีแล้วยังแข็งแรงนะเขาบ่ให้ไป
อืม ใครแน่เนาะ
ลูกหลานนี่บ่ให้ไปอย่าไปแม่เฒ่าเอ้ยอย่ามันมืดดีก่อน
อืม อืม
คำว่าได้อยู่ใดขน้อยก็ดีหากินใส่ปากได้หลายๆแล้วก็ขายซื้อเพชรซื้อเกลือ
หาหยังปกติปกติแม่ตู้ไปหานี่หาหยัง
หาเฮ็ดหาฮอนหาน้ำใหม่น้ำมันยามช้อนก็ช้อนฮะสวิงสว่างนะก็ได้
อืม
สอนกบสอนละฮวกแบบนั้นบ่สอนปู
แม่น
อืม
สอนปลาอ๋อ
เลย
โอ้
ถ้าว่าดุมั่นขยันอยู่เนาะคันว่า
เออพอได้อยู่ได้
อืมอืมอืม
แต่เขตบ่สบายเนี่ยลูกหลานให้ตู้บ่ให้ไปเขาว่าอันกินก็กินน้ำตู้
อืม
ข้าวน้ำกับเจ้าก็บ่ทันได้อึดได้จ้องบ่ทันได้จ้องบ่ทันได้ไปขอทานตู้ให้กิน
อืม
ไปช้ำขอทานแหน่ว่าอย่ามันลูกหลานเธอกินอยู่ลูกเอ้ยบ่ได้ประมาทลูกประมาทหลานประมาทอ้ายประมาทน้องว่าจะทุว่ากัน
อืม
อืม
คือผู้อื่นหา
หากเขาน่ะเคยมาเยี่ยมอยู่บ่ตั้งแต่แม่ตู้ออกมานี่
บ่มาแล้ว
ผัวมายังก็บ่เคยมา
บ่เท้าเพิ่นก็บ่ถามลูกเอ้ย
อืมเอ้า
บัดนี้เห็นใบหน้าเมียนี่เมื่อ
อืม
บัดนี้ละเพิ่นละถามเจ้ากินอยู่ไสเจ้าอยู่อยู่ไสเจ้าคือว่ามีชีมีวันแท้
อืม
คือว่าเจ้าว่าบ่คืออยู่แต่พี่อยู่แต่พี่แล้วเจ้าโศกเศร้างูเหงาเจ้าอยู่พุ่นน่ะคือว่ามีสีมีวันเจ้ากินอยู่ไสกินน้ำบ้านน้ำเมือง
อืม
อืม
น้อยตอบหัน
อืม
กินน้ำบ้านน้ำเมืองกินน้ำลูกน้ำหลานคอยเมื่อน้ำในเจ้าเสียเอาบ่
อืม อืม
คันบ่ละมาซะมาอยู่พี่ซะฮือบ่มาแล้วมาบ่มีบนอยู่ไปใช้ผัวกับพ่อจำผัวกันว่าหมู่ยังหักเฮาหมู่ก็มานำเด้อลูกเอ้ย
อันอันนี้จิขอถามอีกเทื่อนึงอันแบบว่าเข้าเพิ่นแบบว่าเพิ่นว่าเจ้าเข้าเพิ่นเรื่อยบ่จังอันเพิ่นว่าพี่เจ้าเข้าเพิ่นเรื่อยบ่เพิ่นจังไล่เจ้า
เพิ่นเมื่อยเพิ่นเจ็บหัวมัวตานั่นแหละ
อ
เจ็
ืม
อืม
บหัวแบบบ่รอได้เดดเพิ่นก็ว่าโลแล้วป๊อบไม่เท่าเอ๊
โอ
โอ
มันเป็น้แนว้นั้นลูกเอ้ย
บ่
ความจริงแล้วแม่ก็บ่ได้เฮียนหยัง
อืม
อื ม
ทำ
แบบว่าเพิ่นรู้สึกแบบอ่าเจ็บหัวปวดหัวเพิ่นเองนะเบ้าว่าเจ้ารถ
เว้าโลดบ่ได้แล่นมาสักเทื่อเดือนของแม่นี่ก็บ่ได้แล่นมา
อ๋อ
คนน่ะอยู่เพื่อนไกลพุ่นอัน
สัก เฮือนไกลอยู่นอกพุ่นพุ่นพุ่น
หากบ่ได้แล่นมาเฮือนเจ้าน่ะ
บ่
อืม
ไม่แต่ว่าปอบไม่เท่าเอ๊ะปอบไม่เท่าเอ๊ะ
เว้าอยู่หันเรื่อยๆ
เบ้าแต่ความเก่า
ว่าแต่ความเก่านั้น
เจ็บหน่อยหนึ่งก็พอไม่เท่าแอ
เอาเรามาเอิ้นนะ
อ
อืมื
ม
ไปพัดชิมีหยังขึ้นเฮาปะโลกขึ้นไปหัวแอใส่แล้วก็แล้ว
เอา
อืม
นั่นนะ
แน่
โอ
มัน้เป็นแนวนั้นลูกเอ้ย
อืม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 
ก็ลอยก็อุกใจได้หมู่เว้าใช่เว้าขวาจนจ่อยจนเรื่องหนักไปยังอันนี้
เออเฮาแบบตอนนั้นอาจจะคิดหลายนำนำเขาเจ้าเว้าเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้ว
อาจจะคิดหลายนำเขาเจ้าเว้าว่าเฮาเป็นแนวบ่ดีแต่บัดนี้แหละเขาก็เลยอัน
อืม
อุกใจ
อ่า
นะ
หลายคนหลายหยังว่ามันเก็บมาคิดสะสมแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ
โธ่ แต่ละมือบาดมือนี่แหละมาแล้ว
สะสมกันไป
อืม
เว้าอันนั้นแล้วโชว์กับหัวใจเฮานี่บกแห้งเขาก็บ่อยากหาก็เล่าเที่ยวใจ
อืม อืม เลย
อยู่ก็บ่มีความสุขเนาะ
อืม
ให้หนี้เพิ่นว่าให้หนี้แล้วให้เราหนี้ซะ
อืม
ผัวก็บ่ห้ามบ่หยังลูกเว้ากันเนาะ
เออก็บ่ห้ามเด้เพิ่นจังให้หนี้ลูกเอ้ย
อืม
ก็แต่ว่าอย่าเว้าเล่าหลาย อันที่ความจริงหรือบ่เท่านั้น
ผัวเว้าหั่นนะ
แม่นแหละ
อืม
คันแม่นความจริงมันก็ที่ต่างนี้อันนี้มันแม่นความจริงอย่าเว้าหลายที่โตเป็นลูกเป็นเต้าบาปเราได้
โอ้
เท่านั้นละผัวเว้าหัน
อืม
โดยโดย
อืม
บ้านนี้หางลงมาเอารถเขามาแล้วเขาก็ มาเพิ่นก็ เอาว่ะ ชิ้นเจ้าเอาชิ้นเก่าเจ้าสามพื้นนี่แหละ
อืม
อืม
เครื่องใหม่แล้วบ่มีแล้วว่ะ
อืม
เอาผ้าห่มคอยเด้ผ้าห่มก็บ่มีเพิ่นฮุบหนีแล้วแต่เฮือน
อืม
มานี่แหละมาอาศัยอยู่นำชาวบ้านข้าวน้ำซ้ำปลาก็ชาวบ้านให้กิน
กิน
คำเจ้ามีเหือมีแห้งก็แม่นไปหา
ไปหาเอง
ไปหาน่ะได้มาก็แม่น
ขายแลก
อืม
แลกเปลี่ยน
ว่า
ขอ
โน่ย
อืม
เลยเลยเลย
หามาได้ก็บ่แม่นได้ว่า
นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อะไรเนี่ยไปหามาได้ก็แลกเปลี่ยน
ถือว่า ห่านอยู่เรื่องราวของเพิ่นเนาะ
แม่น
ตามบางเทื่อบางทีก็คือคุมื้อนี้ก็เฮาแบบมันเบิดเลยนะยุคสมัย
หมดแล้ว
แม่น
อ่า
บ่มีแล้วเออ
ผีเปาะผีกะนี่พี่น้องเอ้ยแต่ ตอนนั้นแม่ตู้อยู่พุ่นบัดเศร้ามองบัดคนเว้าหลายบัดแฮงเก็บมาคิดแฮงอันนั้น
โย
แฮงอันนั้นเนาะแม่ตู้เนาะ
แฮ่งจ่อย
โย
แฮ่งจ่อยแฮ่งผอม นี่
อืม
คนไปคนน้อยนี่มันเกิดแหละหมู่
นี่
อืม
หาเรื่องใช่ลูก
อืม
จนเป็นลมมาแล้วมันย่างบ่ได้หมู่ได้จูงลงตลกนี่
อืม เลยเลย
แต่ละ แต่ละมื้อหนึ่งสองมื้อเว้าอีกแล้ว
เออบ่ขาดนะบ่บาฮอดชามมือลูกเอ้ย
อ
หน่อยืพอนั้นมาแล้วไม่เท่าเอ๊ะปอบเจ้าไปเข้าตู้
ม
อ้าว
บัดอันแต่แต่ละมื้ออะ แต่แต่ตะกี้น่ะเพิ่นน่ะยังอยู่นำเจ้าพุ่นน่ะบัดนี้ล่ะเพิ่นได้ลูกได้ผัวแล้วเพิ่นออกเฮือน
แม่
โอ้
ขอเลี้ยงแต่อายุสิบปีลูกสาวกกเพื่อนนั้น
ผู้นั้นนั่นบ่ผู้อันว่าเพิ่นว่าเจ้าผีปอบเจ้าเขา
อืม
แม่นแหละ
อั่นบ่ อ๋อ
ลูกเราสี่คนนะงัวเพียงเดียวน้อยๆนะคอยเลี้ยง
อืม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 
คอยเลี้ยง
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาก็
แม่น
เข้ามาถามเรื่องราวของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ก็ฟังแล้วก็
อ่า เดี๋ยวสิเอาเงินให้แม่ตู้เพิ่น
น่าเห็นใจเลาอยู่เนาะ
ซื้อกระต้มขนมก่อนเนาะพี่น้อง
แม่น
ก็ช่วยกันเนาะบ่จอยเนาะ
แม่น
นะบ่จอยอ่ะ
เออ
คนละ
อ่าให้เพิ่นคนละสิบพัน
คนละสิบพันเนาะแม่ตู้เนาะ
พี่น้องเนาะ
เอาแม่ตู้อ่ะ
สาธุขอบขอบใจด้วยลูกเด้
อ่า
โด
อ
โดย
ให้ได้ให้มีให้กว้างให้ควางให้เบิ่งแม่ในจำบัดอายุในลูกเอ้ย
ย
สาธุเนาะ
ช่วยแม่แม่
สาธุ
แม่กระทุกแท้ๆขอให้ได้ให้มีเงินคำให้หลังให้ไหลมาทุกตนทุกคนเด้อ
สา
โดย
ให้เป็นยังให้สะดวกสบาย
โดย โดย หาแม่ตู้ก็ให้แข็งหัวแข็งแรงเนาะ
ส
แม่น
อ่า
าธุ
โดย อ่าสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดีเด้อแม่ตู้อยู่ดีมีแฮง
โอ้ยลูกเอ้ย
โดย
ขอบใจ
ฮะน้องไงเนาะประมาณนี้แหละเบิ่งเดี๋ยวรีวิวเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนน้องไงเนาะ อ่ะ
น้ำก็บ่กินเนาะ
อ่าเด้อพี่น้องไงเนาะ มาอยู่นี่ห้าปีเพิ่นว่า อ่าหาสร้างเอาไม้เบิดนำมื้อนี้เนาะ
ทางใหม่บ่แล้ว
อื ม อืม พลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บัดจุกูจะเบิ่นขอบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดจุกูทุกคนเนาะ